ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเลนเพชรยนต์นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็วันนี้รอลูกค้าเข้ามาอยู่นะ ตอนนี้ พอมีเวลานะครับ ก็มาอัปเดตกันหน่อยนะครับ กับรถ กระบะมือสองนะครับ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้จัดเต็มมากนะครับ ที่จอดไม่มีแล้วนะครับ บางคันก็ติดจอง บางคันก็ยังไม่ติดจองนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถกระบะมือสองนะครับ ทั้งเกียร์แมนนวลและเกียร์ออโต้นะครับ ทั้งแคปทั้ง 4 ประตูตอนเดียวนะครับ กดติดตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่ารถที่นี่นะครับ สวยจัดเต็มทุกคันนะครับ ตอนนี้รถเก่าๆที่เคยถ่ายไว้ก็มีหลุดจองกันบ้างนะครับ แล้วก็มีเข้ามาใหม่กันบ้างเลยนะครับ มีเต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ ตรงนี้ผมอยู่ในโซนด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าโซนด้านหน้ามีรถเติมตลอดนะครับ มีรถสวยๆท่านเลือกมากมายนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับผม นี่ต้องบอกเลยว่ารถเยอะมากนะครับ ตอนนี้นะครับ เรามีตั้งแต่ปี 14 15 16 7 18 19 มีหมดนะครับ มีรถสวยๆ มากมายเลยนะครับ อย่างเช่นคันข้างหน้าของผมนะครับ ก็เป็น Isuzu D-Max นะครับ 1.9L นะครับ คันนี้ปี 18 นะครับ ต้องบอกว่า เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็นตัว Smart Cab นะครับ สวยๆ เลยสีบรอนซ์นะครับ นี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี Daytime Running Light อะไรให้ครบถ้วนนะครับ กระจังหน้านี่เงาแวบนะครับ ผมบอกเลยว่ารถสวยๆ นะครับ นี่มาใหม่นะครับ คันนี้ใครสนใจนะกิ้งเลยนะครับ ยกหูโทรหาได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับ รถสวยๆ ทั้งนั้น คันนี้กันสาดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นตัว Highlander นะครับ เป็นตัวSpace Cab นะครับ เป็นแคปเปิดได้นั่นเองนะครับ นี่เป็นตัวยกสูงก็จะมีบันไดมาให้ด้วยนะครับ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อย มีกันสาดสวยๆ นะครับ เสาวิทยุยาวนะครับอันนี้ ราคาคันนี้นะครับอยู่ 539,000 บาทนะครับ ราคา 539,000 บาทหลายคนสงสัยว่าทำไมราคา 539,000 บาท เพราะว่าคันนี้ครับ เลขไมล์นะ 29,000 กิโลนะครับ เลขไมล์29,000 กิโลนะครับ สวยๆเลยนะครับ รถเดิมๆนะครับ ไม่มีแบบว่าตัดแต่งท่อตัดแต่งตัวถังเลยนะครับ รถสวยๆคันนี้นะครับ ภายในสะอาดนะครับ เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ คุมโทนนะครับหล่อๆเลยนะคันนี้ พลาดไม่ได้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ รถกระบะ D-Max นะครับ ตัวแคปเปิดได้นะนี่นะครับ สวยทุกจุดนะครับ รถนะครับ บริษัทเพชรยนต์นะครับผมบอกเลยว่าใคร กำลังหารถใช้งานนะครับ จะวาเลนไทน์จะตรุษจีนนะครับ นี่วันจ่ายวันใช้เงินวันอะไรก็ลองมาดูรถก่อนได้นะครับ นี่คันนี้ก็เป็น X Series นะครับ หลุดจองมาอีกแล้วนะครับ เป็น X Series เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ เกียร์แมนนวลนะครับ สวยๆเลย ตัวรถเป็นสีดำ Highlander ยกสูง 4 ประตูเกียร์แมนนวลแม็กเป็นสีเทานะครับ รถต้องบอกว่ารถสภาพสวยมากนะครับ ดูได้เลยนะครับ นี่แม็กหมึกอะไรนะครับ เดิมๆนะครับ เป็นสีขาวมุกด้วยนะครับ ชุดกันชนแนบสนิทเนียนกริปนะครับ คันนี้เป็นตัว Highlander ยกสูง X Series นะครับ นี่เป็นไงกันสาดสีดำติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ roll bar เดิมนะครับของ X Series ตรงรุ่นเลยนะครับ ให้อารมณ์สปอร์ตและดุดันยิ่งขึ้นเลยนะครับคันนี้มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ แล้วมีสติกเกอร์คาดหลังให้นะครับ มีชุดโครเมียมครอบไฟท้ายมาให้ด้วยนะครับ มี อะไรอะชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคันนะครับสำหรับ X Series คันนี้นะต้องบอกเลยว่าสวยจริง ๆ นะครับสำหรับใครนะครับ ที่เป็นสาวกอีซูซุนะครับ เป็นสาวกอีซูซุ ก็ติดตามได้เลยนะครับนี่คันนี้ครบๆเลยเบาะดำแดงนะครับ มีพรมกระดุมมาให้ด้วยเป็น diamond cut นะครับ ข้างในเนียนสะอาดตานะครับ หน้าจอวิทยุเป็น touch screen แล้วนะครับ หลังคาก็บุแบบ VIP เลยนะครับ สวยๆนี่นะครับ ให้ดูได้เลยว่าเจ้าของเดิมนะรักรถมากนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถบุคคลใช้มานะครับ ลูกค้าเอามา turn เนาะ นะครับ แจ้งกันตรงๆเลย เพราะว่ารถก็เขาดูแลอย่างดีนะครับ นี่หน้าจอ touch screen นะครับบลูทูธ USB อะไรได้หมดแอร์เป็น manual นะครับ เป็นเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ 5 speed นะครับ รถเป็นปี 2013 นะครับ แต่ว่าสภาพนี่ต้องบอกว่าใหม่เอี่ยมนะครับ ซอกประตูอะไรนะเดิมๆนะครับ นี่รถที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ แน่นอนอยู่แล้วขายทั่วประเทศนะครับ เดือนหนึ่งหลายร้อยคันนะครับ รถไม่มีย้อมแมวนะครับ ทุกคันการันตีนะครับ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ นี่ดูตัวเบาะทำมาใหม่สีแดงตัดสลับดำสวยๆเลยนะครับ นี่ ใครสนใจคันนี้รีบติดต่อนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ ผมในเพชรยนต์นะครับ คันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย คันนี้ราคา 515,000 บาทนะครับ 515,000 บาทนะครับสำหรับ Isuzu D-Max X Series คันนี้นะครับ หรือใครชอบนะครับ ใครชอบในเครื่องยนต์ 3.0 นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ รถพร้อมใช้งานมีแครี่บอยอเนกประสงค์ก็คันนี้เลยนะครับ Isuzu D-Max นะครับ 3.0 Z p e t i v e นะครับ ตัวท็อปสุดเบาะไฟฟ้าเกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะครับ คันนี้เลยนะครับ ไม่ควรพลาด ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับ ดูได้เลยนะครับ ตัวสีชุดกันชนนะครับ แนบสนิทไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้าโครเมียม คันนี้พิเศษก็คือมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้นะครับ2จุดซ้ายขวาสังเกตได้นะครับ ก็คือเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังมีให้พร้อมนะครับ ระบบอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆ มีให้เรียบร้อยอยู่แล้ว เพราะว่าตัวนี้นะครับ เป็นตัว Z p e t i v นะครับ ตัวท็อปเลยนะครับนี่กระจก Isuzu แท้ทุกบานนะครับ นี่นะครับ ภายในก็เป็นเบาะหนังสวยๆนะครับ สะอาดตานะครับ บอกว่าตรงรุ่นเลยของเขาเลยนะครับ ตัวรถไม่มีดัดแปลงนะครับ ไม่มีตัดแต่งตัวถังนะครับ ดูได้เลยตัวเบาะก็จะมีลายแบบสวยๆอย่างนี้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 3,000 นะครับแอร์ออโต้นะครับพวงมาลัย multifunction มาจัดเต็มชุด ระบบ cruise control อะไรต่างๆ กล้องมองหลังนะครับ หน้าจอวิทยุ touch screen Android แอร์ออโต้นะครับ หัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้สามารถปรับ Tiptronic บวกลบได้นะครับ ก็เล่นเป็นเกียร์ manual ได้เลยนะครับ พวงมาลัยของเขาก็จัดเต็มเลยนะครับ นี่ Entertainment ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็มี cruise control นะครับ คันนี้ก็มาพร้อมปุ่ม Push Start หรือ Engine Start นั่นเอง ต้องบอกว่าคันนี้ เพิ่งเข้ามาใหม่และน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะครับ แต่ว่าเกียร์ออโต้นะครับ ขับง่ายใช้ได้ทุกเพศทุกวัยวิ่งทางไกลสบายเลย เครื่องยนต์ ถึกๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ 3,000 นะครับ นี่สวยๆ เป็นเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 3,000 ติด Carryboy พร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็มีอีก 2 คันนะที่ผมจะแนะนำนะครับสำหรับวันนี้นะเพิ่งหลุดจองมานะครับผม นี่เดี๋ยวผมหมุนกล้องกลับแป๊บหนึ่งนะครับ มีคันซ้ายเป็น Toyota Revo นะครับ คันขวาเป็น Isuzu D-Max V-Cross ปี 15 นะครับ 4 wheel นะครับ คันนี้ 4 wheel นะครับ ต้องบอกเลยว่าใครที่หารถขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์ manual นะครับ สีขาวมุกต้องคันนี้เลยนะครับ Isuzu D-Max V-Cross 4x4 4 wheel เกียร์ manual นะครับ ปี 15 สวยๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าโครเมียมจัดเต็มนะครับ คันนี้นะครับเพชรยนต์เสนอขายอยู่แค่ 589,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นรถปี 15 ยังใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้แล้ว 4 ประตูใช้ดอกเบี้ยรถเก๋งนะครับ ผ่อนถูกมากนะครับ ผ่อนถูกมากนะครับ ดอกเบี้ยรถเก๋งผมบอกเลยว่า เริ่มต้น 2.79 นะครับ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปีนะครับ ดอกเบี้ย 7 ปีก็ 4.29 เลยนะครับ ได้ทะเบียนนี้เลยนะครับ เป็นตัว Isuzu D-Max V-Cross ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ นี่ชุดหล่อจัดเต็มนะครับ กันสาด roll bar rack หลังคามีให้หมดนะครับ ดูได้เลยนะครับ หลังคาไม่มีผุนะครับ รถสวยๆเดิมๆนะครับ นี่มีครีบฉลามด้วย แล้วก็มีราวหลังคาให้นะครับสำหรับตัว V-Cross นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือใช้งานได้ทุกเพศทุกวัยขึ้นเขาขึ้นดอยไปได้หมดนะครับ นี่เป็นตัว V-Cross สวยๆนะครับ โลโก้อยู่ครบนะครับ มือเปิดโครเมียมด้านหลัง มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะครับ กันชนท้ายสแตนเลสนะครับ อย่างแข็งนะครับ นี่ตัวเบาะก็เป็นหนังนะครับ มาพร้อมพรมกระดุมให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้นะครับ ตัวเบาะเป็นหนังไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ มีพรมเข้ารูป 3D ให้เรียบร้อยนะครับ แผงประตูสุดสวยนะครับคันนี้ภายในนี่กว้างมากสะอาดด้วยนะครับ หลังคาไม่มีขาดไม่มีคราบยันนะครับ ด้านหลังก็เบาะนี่เดินได้จริงมาสวยๆเลย ตรงนี้ก็มีที่แขวนของมาให้ทุกอย่างอุปกรณ์เดิมครบทุกจุดนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่า 589 นะครับ ราคาสวยๆเลย 589 นะครับ มีโอ้ยมีเครื่องเสียงด้วยนะครับ อาจจะมี preamp นะครับ อาจจะมีเสียงเพลงแถมไปให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ราคา 589,000 บาทนะครับ ดูซอกประตูนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดเบาะหนังนะครับ ทั้ง 4 เลยนะครับ เบาะหลังพับได้นะครับ เบาะหน้าทรงสปอร์ตเบาะหนัง เจ้าของเดิมจัดการให้หมดนะครับ เราซื้อไปขับอย่างเดียวนะครับ มีขับฟรีให้ด้วยนะครับ 1 เดือนถึง 2 เดือนนะครับ ประมาณนี้นะครับ หน้าจอก็เป็น touch screen นะครับบลูทูธ USB ได้หมดนะครับ Air Auto นะครับ ใช้งานง่ายเลยนะครับ แล้วก็มี Power Amp นะครับ ตัวนี้เป็น preamp นะของ Overmax นะครับ ก็ใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ 4 นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นี่เป็นเกียร์ 4 wheel นั่นเองนะครับ ก็มี 2 high 4 high แล้วก็ 4 low นะครับ ครบคันเลยนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ manual 5 speed นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อ ปุ่ม Engine Start พวงมาลัย multifunction นะครับ ปุ่ม Push Start อะไรมีให้หมดนะครับ ครบเครื่องและตอบโจทย์นะครับสำหรับการใช้งานทุกสภาวะจริงๆนะครับ ตัวนี้ 589 นะครับ Isuzu D-Max V-Cross พลาดไม่ได้เลยนะครับ คันนี้ใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ เป็นสีขาวมุก 4 ประตูนะครับ Highlander 4 wheel นะครับ ส่วนคันนี้นะครับก็ตอบโจทย์สำหรับพ่อบ้านหรือแม่บ้านนะครับ ที่กำลังหารถ Toyota Revo นะครับ 4 ประตูเกียร์ออโต้ชุดแต่ง TRD จัดเต็มนะครับ คันนี้แน่นอนนะครับ ต้องบอกว่า ขับง่ายละกันนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับ TRD Sport Evo จากศูนย์ Toyota ป้ายแดงเลยนะครับ สวยๆนะ ตอนแรกเรามีสีดำคันหนึงนะแต่สีดำคันนั้นเป็นเกียร์ manual ขายไปแล้วนะครับ ตอนนี้มาใหม่นะครับ สีขาวนะครับ นี่เป็นชุดแต่ง TRD แท้ๆเลย ไฟหน้าเป็น multi reflector นะครับ แล้วก็มี Daytime Running Light พร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้นะครับ ชุดกันชน part เนี่ย body part ของเขาจะเป็นของ TRD เลยนะครับ TRD นี่ก็คือจะเป็นชุดแต่งของ สำนัก Toyota โดยเฉพาะนะครับ ก็คือของค่าย Toyota โดยเฉพาะเลยนะครับ คันนี้ราคาไม่สูงนะครับ ราคาเบาๆเลยนะครับ 629,000 บาทนะครับ 629,000 บาทกับความหล่อเหลา 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับ จัดเต็มขนาดนี้ฟรีดาวน์แน่นอนผ่อนหมื่นพันหมื่นสองพันนะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลือกจำนวนปีนั่นเองนะคันนี้ติดต่อได้เลยนะครับ สวยมากนะครับล้อก็เป็น TRD ใบพัดนะครับดำแดงนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ TRD นะครับล้อก็จะเป็นสีดำสีแดง แต่ว่าคันนี้ได้ยางดีด้วยคันนี้ได้ยางกู๊ดเยียนะครับ ได้ยางกู๊ดเยียมาเลยนะครับ ได้ยางกู๊ดเยียเดิมๆนะครับ สวยๆนะครับ โป่งล้อเดิมๆ ชุดกันชน body part เดิมหมดกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ มือเปิดก็มีกันรอยโครเมียมให้กันสาดมีเรียบร้อย ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ roll bar ก็นี่เป็นโลโก้ TRD แท้ๆเลยนะครับ เนียนๆ สวยๆ ตัวรถไม่มีร่องรอยเลยนะครับ ดูซอกกระบะ สวยมากนะครับ ไม่มีแบบสาดสีเก็บสีอะไรนะครับ รถเราเข้ามาปุ๊บเราขัดสีสปาภายนอกภายในนะครับ ทุกอย่างลงตัวครับคันนี้ราคา 629,000 บาทนะครับ กับ Toyota Revo TRD Sport Evo 2.4 คันนี้นะครับ 629 นะครับ มีให้ครบหมดเลยทุกอย่างนะครับ ทั้งกล้องถอยหลังนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 สปอยเลอร์ให้ความสปอร์ตนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ TRD Sport Evo แท้ๆจากศูนย์ นะครับ สวยมากนะคันนี้โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับ กับบันไดกันชนอะไรก็เป็นของสำนักเขาหมดเลยนะครับ TRD Sport Evo นะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ คันนี้ทะเบียนก็สวยนะครับ3ตอง2นะครับ มือเปิดกระบะท้ายก็เป็นโครเมียมมีกล้องมาให้เรียบร้อยนะครับ สวยจัดๆเลยคันนี้นะครับ ใครสนใจนะรีบติดต่อนะครับ ตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ เบาะข้างในก็เป็นเบาะหนังนะครับ นี่สะอาดสะอาดนะครับ สวยๆคันนี้นะครับ มีพรมให้เรียบร้อยนะครับ เป็นพรมเข้ารูปนะครับ แผงประตูก็เป็นสีดำนะครับ TRD นะครับ ข้างในเป็น Kevlar แท้ๆจากศูนย์โตโยต้านะครับ รถเดิมๆ ไม่มีทำเองแน่นอนนะครับ TRD เอกลักษณ์ของเขาคือดำแดงนะครับ เป็นดำแดงนะครับ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะครับ ดูมีปีกหมอนมีอะไรต่างๆ แล้วก็มีปั๊มโลโก้ TRD ลงไปตรงนี้ TRD นะครับ จะมีให้สองฝั่งนะครับ เบาะคนนั่งก็มีนะครับ ตัวเบาะของเขาก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับ จะมีดีไซน์เฉพาะต่างหากนะครับ จะมีเส้นสายการเย็บอะไรของเขานะ พวงมาลัย multifunction นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์ 2.4 นะครับ แล้วก็ครอบทุกอย่างตรงนี้เป็นโครเมียมตัดสีแดงหมดเลยนะครับ สวยๆนะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ ตัวนี้ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็เกียร์เดียวกับ Fortuner นั่นแหละ หัวเกียร์ก็มี Kevlar นะครับ ให้อารมณ์สปอร์ตสวยๆเลย มี Eco Mode และ Power Mode ให้เหมือนเดิมนะครับ แต่ตัว TRD จะพิเศษกว่าตัว ปกตินะ เพราะว่ามีจอตัวนี้นะครับ จอตัวนี้จะอยู่ในรุ่นเฉพาะรุ่นที่ท็อปสุดเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็น special เลยที่เขาแถมให้นะครับ ก็คือจอตัวนี้สามารถเปิดออกมาพับกระดกอะไรได้ต่างๆทำได้หมดเลยนะครับ นี่ด้านบนเป็น Kevlar สวยๆนะครับ ตัวแอร์เป็น manual ใช้งานง่ายมากนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลย ผมถึงบอกว่าผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับได้นะครับ เพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ นี่ สวยๆนะครับ แล้วก็มีเข้ามาใหม่อีก2ลำนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะมี นาวาร่านะครับ คันนี้เป็น 2.5e นะครับ เป็น 2.5e นะครับ ปี 17 นะครับ ราคา 459,000 บาทนะครับ เป็นตัวนาวาร่า 2.5e นะครับ ปี 17 เลขไมล์ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นสีขาวนะครับ ใครหารถกระบะที่ผ่อน 8-9 พันนะครับ เป็น 4 ประตูนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ คันนี้แต่งหล่อมาแล้วนะครับ เป็นล้อแม็กลายหยดน้ำนะครับ พร้อมยางแบบว่า ยางบาโวเลยนะครับ ของแพงของดีแน่นอนนิสสันนาวาร่าคันนี้นะครับ สวยๆนะครับ ราคา 459,000 บาทนะครับ หรือจะเป็นคันนี้นะครับ เพิ่งเข้ามาเมื่อ 2 วันที่แล้วนี่เอง ที่มีคลิปแยกไปนะครับ เป็น Toyota Revo นะครับ 2.4e Plus นะครับ ต้องบอกว่าหล่อจริง คันนี้หล่อมากนะ เป็นสีเทาดำนะครับ ปี 2018 นะครับ จากศูนย์เลยออกมาสภาพนี้เลยนะครับ หล่อมาก แม็กเป็นสีทองนะครับ แล้วก็ยางก็เป็นยาง ของฮันกุ๊กนะครับ ชุดด้านหน้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าโครเมียม กระจังหน้าเป็นสีดำ gloss black นะครับ พร้อมโลโก้ตัวหนังสือเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ครอบไฟตัดหมอกมี TRD นะครับ อันนี้เป็นชุดแต่งพิเศษจากศูนย์โรงงานเลยนะครับ ราคาเพียง 585,000 บาทนะครับ คันสีเทาดำคันนี้ 4 ประตูเกียร์ manual นะครับ Prerunner นะครับ ยังไงก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างได้เลย 062-640-7776 นะครับ ผมเนสเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ